ไหลตกจากผา แววฟัง ป่าเหนือเมื่อไป ได้พบมา เมืองเหนือเมื่อน้ำบ่าล้อทานสานสาเคล้า ดัง น้ำไหล ไปหลากมากทั้ง หมุนวนสายชนเหมือนดังไหลหลั่งเป็นวังน้ำวน ริมฝั่งวังน้ำค่ำลงคงมีแสงจันทร์ คืนหนึ่งคืนนั้นพบกันน้องเอ๋ยสองคน เมืองเหนืออนงนั้นคงมีมนต์ เป่าหัวใจเสียจนกล ให้ไฟฝัน แอวสาวเจ้าวอนอ่อนน้ำคำ จนสูญลอยคล้อยต่ำสายันเย็นยำทุกวัน แล้วชะไหน จะให้ลืมนั้น แม้นใครได้ไปเที่ยวพลันหลงมั่นในเมืองเหนือเอ่ย แอวสาวเจ้าวอนอ่อนน้ำคำ จนสูญลอยคล้อยต่ำสายันเย็นยำทุกวัน แล้วชะไหน จะให้ลืมนั้น แม้นใครได้ไปเที่ยวพลันหลงมั่นในเมืองเหนือเอ่ย
และแล้วเราก็มาถึงปายนะครับ ตอนนี้เข้าร้านอาหารยูนาน ซึ่งเป็นร้านอาหารนะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารที่ ขายอาหารจีนนะครับเป็นขายอาหารจีนร้านอาหารต่างๆมากมาย ตอนนี้ คณะของเราเมื่อได้ทานอาหารเสร็จแล้วก็ออกกำลังกายเพื่อที่จะให้ย่อยอาหาร เพราะว่าเราจะเดินทางอันนฤโหดอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เรายังอยู่ที่อำเภอปายนะครับ แล้วก็มา อยู่ที่วัดแม่น้ำฮูนะครับเป็นวัดที่น้ำเดี๋ยวต้องไปดูประวัติกันนะครับว่า
นะครับเปิดมาแล้วนะครับ มีน้ำนะครับมีน้ำจริงๆด้วยนะ ตรงนี้จะเป็นน้ำที่อยู่ในเศียรนะครับ ลึกลงไปประมาณ3 นิ้วนะครับ ญาติโยมที่มาวันนี้คงจะได้เห็นได้น้ำตรงนี้ไปผสม
นี่ไงนี่ไง
นะครับครับ
ก็วันนี้เรามาดูบริเวณวัด ของเรานะครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง รู้สึกว่าจะเป็นวัดที่มีประวัติ นะครับประวัติเกี่ยวกับการสร้างในสมัยพระนเรศวรนะ ของพระนาง ชื่อว่าพระนาง ซึ่งเป็นน้องของพระนเรศวรมหาราช เข้าไปสำรวจกันนะครับเข้าไปดูกัน เป็นเจดีย์ บันทึกการสร้าง ประวัติอย่างชัดเจน เชื่อกันว่า สมเด็จพระนเรศวร เพื่อบรรจุอัฐของพระพี่นางสุพรรณกัลยา ซึ่งได้เสด็จเป็นตัวประกันพม่า แต่สมเด็จพระนเรศวร และต่อมา ก็ได้ถูก ปลงพระชนที่ประเทศพม่านั่นเอง ภายหลังเจดีย์บรรจุ เส้นพระเกศาของพี่นาง ด้วยสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยาวีรสตรีไทยประวัติศาสตร์ควรจารึกไว้ หากไม่มีพระองค์สมเด็จพระนเรศวรไม่อาจจะมีโอกาสมากอบกู้เอกราช และไม่อาจ ทรงทราบข่าวการเคลื่อนไหวของทัพพม่าทุกครั้ง ชาวไทยควรระลึกถึงวีรกรรมของพระองค์ และถวาย สักการะด้วยวิญญาณของพระองค์ทั่วหน้ากัน ตอนนี้โยมฟังแล้วก็โยมก็จะร้องไห้อีกแล้วน้ำตาไหลมีความรู้สึกว่าตื้นตันปิติ ฟังแล้วเป็นไงบ้างโยมโยมบีตื้นตันปิติไหมมาดูสู่กัลยาณมิตร
ได้ไปเปลี่ยนเครื่องทรงท่านที่ประเทศพม่า
ไปถึงที่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนไทย บรรยากาศที่เราเห็นนี้นะครับ เป็นดอยกิ่วลมนะครับ ลมมันคงจะแรงมาก ให้ดูบรรยากาศนะครับณวันที่ 25 นี่คือคณะญาติโยม ภาพบรรยากาศข้างหลังที่เราได้เห็นนะครับเป็นบรรยากาศสูงสุด ของ ดอยจิกอันนี้ดอยกิ่วลม นะดอยกิ่วลมนะครับซึ่งเป็นบรรยากาศที่ เราได้มองเห็นนะครับว่าสวยงามมาก ในช่วงนี้ก็ขึ้นมาก็กำลังเห็นวิวที่สวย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 มากๆนี้เรามาถึงถ้ำลอดแล้วนะครับ เป็น ถ้ำนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันนะครับ นี้บรรยากาศ
จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ โดยภายในถ้ำมีขนาดใหญ่เต็มไปด้วยเครื่องใช้สมัยโบราณ นับเป็นแหล่งโบราณคดีสำคัญ และก็เป็นหนึ่งใน Unseen Thailand ที่คุณผู้ชมต้องไปชมด้วยตาตัวเองสักครั้งค่ะ
ก็อยากมาดูประวัติศาสตร์ของที่นี่นะคะ เข้าไปข้างในก็เห็นหินงอกหินย้อยที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ใหญ่มากค่ะ เข้าไปข้างในเย็นสบายเลย
สวยครับ
สวยค่ะ บรรยากาศสวยมาก
อลังการแบบเข้าในเมืองเลยครับแบบถ้ำลับแลเลย มันมีหลายอย่างครับเราก็ไปดูมีประติมากรรมนะทางธรรมชาตินะครับ
ถ้ำลอดมีน้ำตลอดปีค่ะมันจะมีเป็นถ้ำลอดเนาะไกด์เป็นคนบ้านเราเองค่ะ ไฮไลท์ก็คือว่าถ้ำเสาหินนะคะสูง 21 เมตรค่ะขึ้นไปก็จะมีตุ๊กตา แล้วก็มันจะมีหินงอกแบบแตกต่างกันคนละแบบค่ะ นั่งแพแล้วก็สนุกสนานดีค่ะเราก็เห็นแบบปลาเดินตามแพแล้วก็หินงอกหินย้อยค่ะแล้วก็มีค้างคาวมีอะไรตามทางค่ะ
มีกิจกรรมล่องแพให้อาหารปลาปลาที่นี่เยอะมาก
ล่องแพมากับสายน้ำนะครับก็มีโอ้ฝูงปลาอะไรก็สวยงามมากครับ
อยากให้ทุกคนถ้าเห็นเราก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆค่ะชาวบ้านเราแล้วก็ทุกคนจะมีรายได้ทุกๆคนทุกๆหลังคาเรือนค่ะข้ามก็สวยคนชาวบ้านเราก็ใจดีค่ะ
ถ้ามีโอกาสให้มาเที่ยวถ้ำลอดนะครับจะรู้ถึงว่า ความประทับใจของถ้ำลอดเป็นยังไงครับประติมากรรมอะไร
ที่ถ้ำลอดแห่งนี้คือบอกเลยว่ามาแล้วจะไม่เสียใจจริงๆ
ตอนนี้เรามาถึงพระธาตุ ดอยกองมูนะครับ ซึ่ง อยู่บนยอดเขาอยู่ในใจกลางของ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เราจะเห็นบรรยากาศนะครับโดยรอบของจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดย 360 องศา ซึ่งเราจะเห็นภาพนะครับที่สวยงามนะครับ เราจะเห็นสนามบิน เป็นสนามบินที่สวยนะครับ แล้วก็เห็นหมดเลย เห็นวิวทั้งหมดเลยนะครับ เราจะเห็นวิวทั้งหมดเลย แล้วก็ จัดให้แขกอย่างดีเลย วันนี้เช้าที่ 26 พฤศจิกายน 2564 บรรยากาศอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน นะ วัดที่กำลังสบายๆ ช่วงเช้านี้ พฤศจิกา 2564 ยามเช้า ซึ่งเราได้เดินทางกันมาวันที่ 25 ซึ่งเดินทางมา รวมตัวกันที่ จังหวัดเชียงใหม่ และวันนี้ก็รอดูบรรยากาศช่วงเช้า ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ เหมาะสำหรับในการเจริญสติและสมาธิเราจะเห็นช่วงเช้า ซึ่ง เราจะเห็นแสงเงินแสงทอง คงจะไม่ได้เห็นแสงเงินแสงทองเพราะว่าเขามัน บัง คงจะสายๆเราคงจะได้เห็น แต่สิ่งที่เราได้เห็นก็คือเมฆที่เกาะอยู่บนพื้น เกาะในสถานที่ เราจะเห็นความสวยงามของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่ง เป็นสัญลักษณ์ของเมืองสามหมอก ตอนเช้านี้ ที่คณะญาติโยมได้มองเห็นนี้ นั่นคือสนามบิน ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทีแรกก็ว่าจะถ่ายโดรนมันถ่ายไม่ได้ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เขาห้ามที่จะบินโดรนโดยเด็ดขาด เขามีตัวบล็อกมีระบบการบล็อกเอาไว้
ดีให้ลูกหลานเนี่ยเป็นคนเด่นดังไหมอธิษฐาน ลูกหลานเป็นคนเด่นดังดังทางดี
แม่ระดาจะมาไทยก็จะ
ถ่ายแล้วก็
มาเลย
ถ่ายแล้วเหรอ
เห็นไหมเนี่ยบริษัทคึกคักทัวร์ของเราโดยนำโดยโยมบี ซึ่งโยมบีได้นำคณะ มาเยี่ยมเยียนอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนพระธาตุดอยกองมู และตอนนี้ เรากำลังมา ที่มาจิบกาแฟกันน้ำผึ้งนะเพื่อตั้งบรรยากาศก่อนที่จะได้ฉัน ภัตตาหารเช้า หรือคณะญาติโยมก็จะได้ทาน
อันนี้สวย
ข้าวตอนเช้ากัน นะ
ที่บ้านมีเนี่ย
วันนี้โยมแม่สอดมีความรู้สึกยังไงบ้างที่มาเยี่ยมเยียนถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอนมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
เป็นบุญที่ได้มาค่ะ
โยม
มาจากสันกำแพงเจ้า
เยี่ยมมาก
เป็นบุญวาสนาแต่บ่เคยมาสักครั้งเดียวกำลังไม่ครั้งนี้ครั้งแรกนะเจ้า
เป็นไปได้ยังไงอยู่แค่นี้เนาะ
บรรยากาศดีมากเจ้า
ญี่ปุ่นไปถึงมาแล้ว ญี่ปุ่นไปมาแล้วแต่ไปแม่ฮ่องสอนบอกเคยมาเนาะ
เจ้าบ่เคยเจ้า
นี่เอานครสวรรค์มั่งเจริญพรนครสวรรค์กี่ครั้งแล้วเนี่ย
หมายถึงอะไรคะ
มาที่นี่มาเยี่ยมเยียนที่นี่
มาที่นี่ครั้งแรกค่ะ
พูดเป็นเล่นนะ
จริงๆ
ไปถึงต่างประเทศโตโตโต
อยู่ญี่ปุ่น ไปมาหมดแล้วสิงคโปร์นิวซีแลนด์อะไรก็ไปหมด
แต่แม่ฮ่องสอน
ครั้งแรก
เป็นยังไงเหมือนเราจะเปรียบเทียบต่างประเทศ
สวย
ที่
เมืองไทยเราสู้ต่างประเทศได้ค่ะ
ได้ไหมแต่พอที่นี่นะ
ใช่ค่ะ
ที่อื่น
เฉพาะที่ดอยกองมู
สุดยอดเลย มองเข้าไปในทุกทิศ
สวยมากค่ะ
ตอนนี้แม่อายุกี่ขวบจ๊ะ
ตอนนี้69ย่าง70แล้วค่ะ
หลายขวบจังเลยนะ
ตอนนี้ก็ย่างเข้าแย้มอะไร
แย้มแล้ว
ฝาโลง
แย้มสว่างสวัย และเราก็จะเห็นคณะญาติโยมญาติธรรมบริษัทคึกคักทัวร์โดยนำโดมบี ซึ่งโยมบี ลิขสิทธิ์นี้ให้โยมบีไปแล้วอ๋อต้องบอก
ถ้าไม่ได้มีพระก็ไม่ได้มีคึกคักทัวร์
อ๋อปกติเขาจัดทัวร์อยู่แล้วใช่ไหมจริงๆทัวร์ชื่อทัวร์อะไรนะทัวร์จริงๆแล้ว
อ๋อ
ทัวร์ดั้งเดิม
เองค่ะส่วนตัว
ไม่มีชื่อทัวร์
เป็นไกด์เองอะไรเอง
เป็นไกด์เลยใช่ไหม เป็นไงมา ลองพูดถึงบรรยากาศ ลองพูดถึงบรรยากาศของวันนี้ที่บรรยากาศที่เคยแบบเราจัดทัวร์มาประจำเป็นยังไงบ้างบรรยากาศวันนี้
นี่มาทางนี้เลยค่ะแม่ ท่านจะนั่งตรงนี้กับเบิร์ด
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศวันนี้
บรรยากาศวันนี้ค่อนข้างอุ่นนิดๆเยอะเลย
อ๋อมันไม่เย็นใช่ไหมเจตนาเราต้องการให้มันเย็น
คาปูชิโน่ของบิ๊ก
ตอนนี้ คณะญาติโยม
ใบบุญค่ะรายการธรรมะก่อนนอนค่ะ
โตนี่ใบบุญเลย
ใบบุญธรรมะก่อนนอนค่ะ
เป็นช่อง
พระครูประเสริฐ
อยู่จังหวัดอะไรอะท่านน่ะ
สุรินทร์ค่ะ
หน้าตาคงจะ
สำนักสงฆ์ธรรมวงศ์ค่ะ
หน้าตาคงจะแบบดูดีนะดูดี
ดีค่ะ
คงจะดูดีเพราะว่าดูคณะญาติโยมแต่ละรุ่นแต่ละวัยนี่
หน้าตาดูดีทั้งนั้นนะคะ
ดูดีดูดีหมดเลยนะ
สวยหมดเลย
วันนี้มีกาแฟนะเป็นกาแฟคาปูชิโน่ร้อน รู้สึกว่า จะมีอะไรมันโปรยปลายมาให้กับคณะญาติโยม เอาว่าไงจ๊ะพิษณุโลกคุณแม่ คุณแม่พิษณุโลกหันกล้องหน่อยไปให้ลูกสาวดูหน่อยคิดถึงลูกสาวไหม คิดถึงผอ.ไหมรู้สึกว่าฝนตอนนี้เราทำภารกิจที่ดอยกองมูเรียบร้อยแล้วฉันภัตตาหารและตอนนี้เรากำลังจะเดินทางต่อ นะครับซึ่งรถของเรานะครับกำลังจะเดินต่อเพื่อไปที่ไหน
สะพานซูตองเป้
ไปกะเหรี่ยงห้วยเสือเฒ่าก่อนครับ
แล้วไปไหนต่อ
สะพานซูตองเป้
ได้อีก
กูโคน
วันนี้นะแล้วก็ไหนอีกสุดท้ายบ้านรักไทย
แล้วก็ปางอุ๋งปางอุ๋งก็ขึ้นบ้านรักไทย
โอ้โหวันนี้
ครับ
คณะของเรานะครับคึกคักทัวร์วันนี้โอ้โหรู้สึกว่าทำให้แข็งแรงอย่าเมานะครับอย่าเมา วันนี้จะไม่กินยาแล้วนะครับเมื่อวานนี้
เขาบอกกลางวันให้กินตอนนี้ไม่ต้องกิน
อาตมากินแล้วถูกดับเลยเมื่อวานนี้ถูกดับทั้งวันเลยนะครับ เป็นคนที่แพ้ยามากๆนะครับนี่คือบรรยากาศตัวเมืองของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นเมืองสงบ ที่โอบอุ้มด้วยภูเขาที่โอบอุ้ม ด้วยบรรยากาศที่ดีมากมารักษาสุขภาพทางด้านจิตใจ สิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้จิตใจไปสู่ลึกของจิตใจ ทำให้ผ่อนคลายแม่ฮ่องสอนเป็นเมือง ติดอันดับหนึ่ง ในความรู้สึกลึกๆนะ เป็นเมืองที่มี ตอนนี้ เราเข้ามาสู่วัดจอมคำนะ วัดจอมคำ เราจะเข้ามาดูสถานที่นะครับ ว่าข้างในเป็นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราต้องแวะเข้าไปดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับของวัด เรียกว่ากองมู ประวัติองค์เจดีย์พระองค์เจดีย์ของชาวไทยใหญ่เรียกว่ากองมูเป็นเจดีย์ลักษณะคล้ายมณีทบโดยฝีมือช่างชาวไทยใหญ่รูปทรงจุฬามณีความสูง12ศอกฐานสี่เหลี่ยมฮะ เหรอ32ศอกฐานสี่เหลี่ยมมุกสี่ด้านพร้อมสิงห์ด้านละหนึ่งตัวประดิษฐานพระพุทธรูปนั่งด้านหนึ่งพระองค์และเริ่มสร้างเมื่อเดือนมีนาพุทธศักราช2446สร้างแล้วก็เสร็จในเดือนมกราพุทธศักราช2558สร้างโดยศรัทธาขุนเพียรหรือพ่อเลี้ยงจองนุ เป็นจองเฮียงคหบดีชาวแม่ฮ่องสอน และองค์พระเจดีย์ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเพื่อเป็นสิริมงคลผู้ที่มานมัสการอันนี้ประวัติคร่าวๆขององค์เจดีย์ ซึ่งเรานะครับจะเข้าไปดูกันนะครับนี่เป็นองค์เจดีย์ อันนี้เป็น